โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงลาลิกาสเปนครับเรอัลโซเซดัดอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงโซเซดัด51 แต้มจากการชนะ 13 เสมอ 12 แพ้ 7 เกมล่าสุด บุกเสมอเกตาเฟ่มา 1-1 นะครับอิมาโนอัลเกลซัวครับกุนซือหมดสิทธิ์ใช้งานคาร์ลอสเฟอร์นันเดสกับบราฮิมเมนเดสที่เจ็บนะครับประตูก็อเลฮันโดเรมิโลเหมือนเดิมนะครับเกมรับนำโดยจอห์นปาเชโก้ครับแดนกลางมิเกลเมริโนแล้วก็แนวรุกก็มีทั้งมิเกลโอยาซาบาลทาเคฟุสะคูโบเชรันโดเบเกอร์นะครับและไหนจะมีอูมาซาดิกเป็นตัวสอดแทรกด้วยครับในขณะที่มาดริด81 แต้มนำโด่งเลยครับชนะ 25 เสมอ 6 แพ้ 1 โดยเฉพาะเกมล่าสุดในเอลกลาซิโก้ก็เปิดบ้านเบียดชนะบาร์เซโลนามา 3-2 นะครับสภาพทีมคาร์โล อันเชลอตติสมบูรณ์นะครับอาจจะยังไม่มีทีโบกุกตัวกับดาวิดอาลาบ้าที่เหลือพร้อมหมดเลยครับอังเดลูนิน ที่เหลือคาบาคาวเมนดี้อาจจะกลับมาเป็นแบ็คขวาซ้ายอีกทีนะครับแนวรับก็ลูดิเกอร์ชัวมานี่พวกนี้ครับด้านกลางก็เบลเบเดกามาวิงกาโทนี่โครสครับและ3ประสานแนวรุกเหมือนเดิมจูดเบลลิงแฮมโรดิโกวินิซิอุสนะครับโดยมีบราฮิมดีอาสกับโคเซลูก็เป็นตัวสอดแทรกได้ครับนัดแรกเจอกันเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขาอาจจะมองใกล้เคียงนะครับเหตุผลเพราะว่าโซเซดัดเนี่ยไม่แพ้ในลาลิก้ามา 5 เกมติดอยู่ในช่วงฟอร์มดีนะครับชนะ 3 เสมอ 2 และจะว่าไปก็ยังมีลุ้นในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกในขณะที่มาดริดเองนำบาร์เซโลนาสบายๆ 11 แต้มนะครับเอาง่ายๆว่ายังสามารถทำแต้มหลุดมือได้โอ้ในช่วง 6 นัดสุดท้ายได้อีกพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยคุณภาพตัวผู้เล่นด้วยความเป็นอันเชลอตติเนี่ยแม่เกมแบบนี้ก็ยังน่าวัดใจมาดริดนะครับพี่เจตมองว่าเต็มที่คือเสมอไม่แพ้แน่ครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยนะครับให้เชียร์ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย